วันนี้เรามาไหว้พระที่วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรากันนะครับ นี่มาไหว้พระกัน ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่วางเครื่องไหว้นะครับ เพราะว่าเขาจะห้ามให้เอาของไหว้เข้าไปวางข้างในนะครับ เพราะคนจะเยอะมาก และภายในอุโบสถหลังเก่านี้นะครับ ก็จะมีจุด เอ่อให้เช่าบูชาเหรียญต่างๆ แล้วก็พระห้อยคอต่างๆนะครับ ซื้ออะไรตัวเอง เช่าพระเหรอ
อันนี้รุ่นสามเก้ามีเหลืออยู่สองแบบ
หนักเหรอ ข้างๆด้านซ้ายพระอุโบสถหลังเก่าครับ จะเป็นโบสถ์หลังใหม่นะครับพระอุโบสถหลังใหม่ สวยงามมากครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเข้าด้านหน้าของพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ และตรงนี้ก็เป็นภายในพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ ภายในทำได้อย่างวิจิตรสวยงามนะครับ